สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ relationship เนาะระหว่างคุณและเขาเป็นอย่างไรนะคะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีแล้วก็เป็นพลังงานปัจจุบันเสมอนะคะ เมื่อคุณเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ เรามาเริ่มกันเลย ขอเช็คพลังงานความรักของคุณก่อนนะคะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ Tower นะคะ คนคนนี้น่าจะแบบมี เสน่ห์มากๆ พลังงานความรักของคุณนะคะ จริงๆมีไพ่แห่งความสุขขึ้นมานะ นกขอขยายไพ่ Tower นะคะ โอ้ ตัวคุณหรือเขานะคะ มีคนที่ โดดเด่น แล้วก็ คือดูดีมีเสน่ห์ รูปร่างหน้าตาดีนะคะ คุณหรือเขาก็ได้นะ เป็นรักที่อยู่ห่างไกลกันได้ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะคะ มีคนที่เป็นคนดัง คนเด่น คนที่มีคนติดตามเยอะก็ได้นะ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงคะ ตอนนี้เป็นพลังงานของ การเฝ้าดูเฝ้ามองสถานการณ์หมดเลย เฝ้าดูเฝ้ามองอย่างมีความหวัง ยังมีความรักความคิดถึงกันอยู่ ต่างคนต่างอยู่แต่ไม่ทำอะไรนะคะ ขึ้นไพ่เก้าดาบค่ะ เป็นพลังงานของ ความคิดมาก คิดเยอะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะ จบกันไปแล้ว แต่ยังรู้สึกดีต่อกัน ยังมีความปรารถนากันอยู่ก็ได้นะคะ นะ ยังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้ว่าจะได้กลับมา คืนดีกัน เยียวยาความสัมพันธ์นี้กันนะคะ จะเป็นในลักษณะแบบนี้ คือมีปัญหากันนะนกมองว่ายังไม่ได้คุยกันนะคะ ในเวลานี้ แต่ยังอยากที่จะให้โอกาส แต่ยังอยากที่จะ เริ่มต้นใหม่อยู่นะคะ พลังงานชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร ธาตุลม เมถุนตุลกุมขึ้นมานะคะ เปิดไฟแบบนี้สว่างเกินไปหรือเปล่าเพื่อนๆเดี๋ยวนะคะ ถ้าเราปิดจะเห็นชัดไหม อย่างนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะแสบตานะคะ โอเคมาต่อกันขอดูความรู้สึกของเขานะคะ มีคนที่เด็กกว่าในความสัมพันธ์นี้ด้วยค่ะขอดูความรู้สึกของเขาค่ะ Page of Cups นะคะพลังงานชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน สี่ไม้นกมองว่าเขายังคิดถึงคุณนะแม้ว่าคุณจะมีปัญหากันไปอ่ะ สองถ้วยยังรักนะคะยังรักยังคิดถึงไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปเดี๋ยวนกขอขยายไพ่5ดาบค่ะเกิดอะไรขึ้น3ถ้วย เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณนะ เขาอยากให้คุณนะให้โอกาสเขาอย่าปิดกั้นเขา เขาอยากพิสูจน์ตัวเองนะคะ พิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณ เขายังโหยหาคุณมากๆอะค่ะคนคนนี้ นกมองว่า เขายังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะถ้าคุณมีปัญหากันไปเนี่ย ขอดูความรู้สึกฝั่งคุณหน่อย Emperor นะคะ The Fool คุณรู้สึกว่าคุณทุ่มเทมาเยอะแล้วอะในความรักครั้งนี้ คุณขอ กลับมาโฟกัสที่ตัวเองใช้ชีวิตของตัวเองดีกว่าแล้วก็10เหรียญน่ะมาทำงานหาเงินดีกว่าอะไรอย่างนี้นะขึ้นไพ่2ดาบนะคะ เดี๋ยวนกขออนุญาตสักครู่นะคะ โอเคมาต่อค่ะ ตอนนี้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองจริงๆคุณเข้มแข็งมากขึ้น คุณสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น คุณอยากทำอะไรก็ทำอะค่ะในช่วงเวลานี้นะ ขอดูนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะเพื่อนๆของเรา6ไม้5ถ้วยเขารู้สึกเสียใจนะเนี่ย รู้สึกเสียใจแล้วเขาคิดว่าทำไมคุณเดี๋ยวนี้คุณแบบอยู่ได้ด้วยตัวเอง เขาอยากง้อคุณค่ะ เขารู้สึกว่าคุณนิ่งเหลือเกิน อยากพูดอยากคุยนะคะ ยิ่งคุณเงียบก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะรู้เรื่องราวของคุณนะคะ อยากจะรู้ว่าคุณอยู่ยังไงเป็นยังไงในตอนนี้นะคะ คุณยังเป็นคนที่แบบ น่าค้นหาสำหรับเขา เขาคาดเดาคุณไม่ออกเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้Judgment เนี่ยเป็นพลังงานของการที่เขาอยากจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้ อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะบอกความในใจนะคะ เขาอยากติดต่อคุณมาด้วยนะ พลังงานไพ่ Temperance นะคะ Queen of Cups คุณยังเป็นคนที่น่ารักแล้วก็มีเสน่ห์สำหรับเขามากๆค่ะ โอ้ เขายังติดอยู่กับคุณค่ะ ไปไหนไม่ได้นะคะ มีคนที่ชอบ ร้องเพลงนะคะ ชอบร้องเพลงแล้วก็ โดดเด่นมีเสน่ห์ด้วยนะคะ ชาววันเสาร์เนาะ คือจริงๆนะเขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยในเวลานี้ เขายังอยากที่จะพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้ค่ะ8ดาบ อึดอัดที่ไม่ได้คุยกับคุณค่ะ6ถ้วยคิดถึง The Empress เป็นคนที่อยู่ในใจ เป็นคนที่ สำคัญมีผลต่อใจเขามากในเวลานี้ เขาจะทำยังไงคะขอดูหน่อย ตอนนี้นกรู้สึกว่าเพื่อนๆของเราอ่ะ คุณกลับมาอยู่กับตัวเองมากๆอ่ะ คุณให้อิสระกับตัวเองแล้วอ่ะในเวลานี้นะ ไม่ใช่พลังงานของการแบบคุณนั่งรอเขาหรือว่าเสียใจขนาดนั้นนะคะ มองว่าคุณกลับมาอยู่กับตัวเองได้ดีแล้วด้วยซ้ำนะคะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทำยังไงนะคะ คนคนนี้ Justice นะคะ พลังงานของคนที่ ทำงานเกี่ยวกับราชการ ด้านการตรวจตรารักษาความยุติธรรมก็ได้ หรือทำงานเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ สิ่งที่เขาจะทำก็คือมีเกณฑ์ว่าเขาจะกลับมา เขาอยากกลับมาชัดเจนกับคุณค่ะ เขายังมีความหวัง ขอดูไพ่7ถ้วยนะคะ Hierophant ใช่ค่ะ เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณอะ เขาจะมาขอโอกาสจากคุณ โอ้ในช่วงนี้คือตัวคุณเองก็ดูดีดูฮอตนะคะ คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้น ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ต่อให้คุณจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร คุณก็ดูดีขึ้นอะนะ มันเป็นพลังงานที่คุณดูแบบ แซ่บมากขึ้นนะคะ เขาจะทำยังไง เขาโหยหาคุณมากเลยอะไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป คุณโดดเด่น คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้คือเราเป็นพลังงานของคนที่แบบ เห็นคุณค่าในตัวเองอะแล้วเขาไม่อยากที่จะสูญเสียไปอะไรประมาณนั้นนะ สิ่งที่เขาจะทำก็คือ อยากกลับมาคุยกับคุณค่ะ เขาทน ความคิดมากกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณไม่ไหวอีกละ เขาทนไม่ได้ละ เขาจะ กลับเข้ามาคุยกับคุณค่ะ The Lovers เขายัง รู้สึกกับคุณมากๆ เป็นคนที่ปากแข็งด้วยนะ คนคนนี้ ดูนิ่งๆ ดูเย็นชา แต่จริงๆ คือรู้สึกกับคุณมากๆนะคะ ต้องบอกเลยว่ารู้สึกมากๆ คิดถึงโหยหา รู้สึกผิดกับคุณด้วยนะ คุณและเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนกันนะ มีความมั่นคงในชีวิต ด้วยกันทั้งคู่อะค่ะ นกรู้สึกว่าคุณยังรักเขานะ แต่คุณไม่ได้แบบทรมานขนาดนั้นที่จะรอเขาอะค่ะ เป็นพลังงานที่แบบ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไป คุณไม่ได้สนใจเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ย การแสดงออกหรือการเข้าหาจากคุณน่ะ มันน้อยลงอะค่ะ นะ10ถ้วยคิดถึงอะ เขาจะทำยังไงคะ เขาจะขอโอกาสแน่นอนอะ คนคนนี้ คุณเป็นความสุขของเขานะคะ เนี่ย เขาจะติดต่อมาค่ะ เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณ อยากบอกความในใจ อยากเผยความรู้สึกต่างๆ เขาจะตัดสินใจ ที่จะติดต่อมาหาคุณค่ะ Page of Swords การติดต่อสื่อสาร ถ้าก่อนหน้านี้เขาดู มีฟอร์มเยอะนะคะ ไม่ยอมติดต่อมาก่อน ตอนนี้ก็คือแบบ จะยอมอ่อนข้อละ จะติดต่อมาละนะคะ ขอดูซิว่าแล้วแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้ Seven of Wands นะคะ เนี่ยเขาจะพยายามที่จะเข้าหาคุณติดต่อคุณมานะคะ เพื่อที่จะ สานความสัมพันธ์นี้เห็นไหมเขาไปไหนจากคุณไม่ได้จริงๆ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่า ติดอยู่กับคุณนะคะ ไปไหนไม่ได้ เขาปลดล็อกตัวเองไม่ได้ The Sun อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ค่ะ 5 ดาบ คนที่มีประเด็นกันไปนะคะ Hermit พลังงานไพ่อะนกมองว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหามีประเด็นกันไปนะคะ หรือว่าถอดใจออกจากความสัมพันธ์นี้ไปก่อนหน้านี้ คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะแบบ เกิดการคิดการทบทวน ละเอียดเลยนะคะ ถ้าเขานิ่งไปนานยิ่งแบบ ชัดเจนเลยว่าเขาต้องการคุณ ถ้ามีปัญหาอะไรกันเขาก็หาทางออก ให้กับปัญหาในความสัมพันธ์นี้ได้แล้ว นกมองว่าเขาเกิดการคิดการทบทวน ถ้าเขาสับสนหรือไม่มีคำตอบอะไรให้กับตัวเอง ตอนนี้ชัดเจนในใจแล้วนะคะ หาคำตอบให้กับตัวเองได้แล้ว แนวโน้มเป็นยังไงคะ เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะเนี่ย นะ Wheel of Fortune ก็คือการวนเวียนกลับมาของใครบางคนที่มีประเด็นกันไปห่างหายกันไปนะคะ คนที่นิ่งเงียบกันไปจะกลับเข้ามาค่ะ โอ้ สิ่งที่เขาจะทำนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ จะได้กลับมาชัดเจนกันนะเนี่ย 3ถ้วยการคืนดีกันนะคะ 4ไม้ก็เป็นพลังงานของ ความมั่นคง ความชัดเจนนะคะ ความสุข 4ถ้วยค่ะ นกมองว่าคนคนนี้จะกลับเข้ามาง้อคุณจริงๆนะคะ ขึ้นไพ่3ดาบ ขอดู3ดาบคืออะไรคะ High Priestess ก่อนหน้านี้เขาไม่ชัดเจนกับเราไหม หรือเขามีความลับกับเรา คบซ้อนหรือเปล่านะคะ ทำตัวลึกลับซับซ้อน Emperor การกลับมาครั้งนี้ของเขาค่อนข้างที่จะแบบ คือดูชัดเจน ดูจริงจังมากๆนะคะ 10ดาบคือ น่าจะไปจบ กับอะไร ที่ พัวพันในชีวิตเขาอะ ขึ้นไพ่ The Tower กับ 10 ดาบอะคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ เป็นคนที่ดูร้อนแรง เป็นคนที่ฮอตอะนะ พลังงานหน้าไพ่นะคะ ดูฮอตมาก ทีเนี้ย เขาน่าจะมี คนที่มาชอบเขาหรือว่ามีคนอื่นๆนะคะทำให้คุณแบบต้องถอยออกมา แต่นกมองว่า เขาไปจบกับคนอื่นๆแล้วนะ เป็นคนคุยก็ได้นะคะ ตัวเลือกก็ได้ คนคนนี้เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทาง ด้านภาษา ทำงานเกี่ยวกับ วิชาการก็ได้ อยู่ในแถบที่หนาวเย็นก็ได้ คนคนนี้ นักการเมืองนะคะ เจ้าของธุรกิจ ชาววันพฤหัส ชาววันเสาร์ เขาอยากกลับมาคืนดีจริงๆนะคะ นกมองว่าคนคนนี้เคยมีฟอร์มอีโก้กับคุณมากๆเลยอะแต่ตอนนี้เขาลดกำแพงเขาลดฟอร์มของเขาลงมาค่อนข้างเยอะมากๆคนที่จบไปแล้วนะคะหรือเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้9เหรียญ2ถ้วยโอเค เขาอยู่คนเดียวได้นะคะเขาอยู่คนเดียวได้เขามีทุกอย่างในชีวิตเขามี โอกาส เข้ามามากมายแต่เขาอยู่ไม่ได้นะคะถ้าไม่มีคุณนะคือเขาอยู่คนเดียวได้แต่การมีคุณมันจะดีกว่านะคะไพ่2ถ้วยคือเขายังต้องการคุณนะต่อให้ชีวิตของเขามันดีแค่ไหนก็ตามอะไพ่9เหรียญนะคะ ชาลีออตนะคะคนที่เป็นนักเดินทางคนที่ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เขาจะพิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณมากๆเลยนะคะเขาไม่ปล่อยหรอกความสัมพันธ์นี้เขาจะยื้อคุณเอาไว้ เขาจะสู้นะคะ9เหรียญ คนคนนี้อาจจะช้านะด้วยพลังงานไม่ใช่9เหรียญค่ะโทษทีไนท์ถือเหรียญนะคะ คนคนนี้อาจจะช้านะคือ เขาช้ากว่าเขาจะ action น่ะ นกมองว่าเขาหายไปนานเลยอะบางคนอะคือ ช้าเกินกว่าที่เรา จะรออะบางคนก็อาจจะไม่รอไหมนะ ประมาณนี้ก็มองว่า คนคนนี้ เขารู้สึกกับคุณมากๆและเขาอยากจะ กลับเข้ามานะคะมอบความรักที่จริงใจให้กับคุณนะคะเดี๋ยวนกขอดูว่าพลังงานของคุณเป็นยังไง คุณยังอยากที่จะแบบ คุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ ขอดูเพิ่มเติม คุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้นะคะขอดูเพิ่มเติมนะ ไพ่จะออกมายังไงนะคะ คุณโฟกัสเรื่องงานจริงๆนะคะในช่วงนี้นะ ตัวคุณเองก็มีเสน่ห์ตัวคุณเองก็กลับมาดูแลตัวเองนะคะ วิบางคนคือตัดสินใจที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปแล้วนะ คุณตัดสินใจเลยถ้าไม่กลับมาก็คือตัดจบ คือพลังงานของคุณไม่ได้เศร้าเสียใจอะไรขนาดนั้นแล้วอย่างที่นกบอกไปอะ ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึง ยังรักอยู่แต่จะไม่พยายามละกลับมาก็กลับอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณจะไม่ทำอะไรนะคะแล้วการกลับมาของเขาอ่ะก็ต้องมีการพิสูจน์นะคะขึ้นไพ่หนึ่งดาบขอขยายค่ะ ต้องมีการ พิสูจน์ตัวเองเพื่อเราเหมือนกันนะคะว่า เขาจะกลับมา ในรูปแบบไหน เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะคะ การกลับมาครั้งนี้จะดีขึ้นไหมนะคะ คุณยังพร้อมให้โอกาสนะ แต่ถ้าถามว่าจะทำอะไรไหมคุณไม่แล้วอะ อย่างที่บอกอะคุณอาจจะทำมาเยอะแล้วนะ คิดถึงนะ ถ้าเกิดเขาจะกลับมาเขาก็ต้องมีอะไรที่แบบ ทำให้เราอยากจะให้โอกาสเขาเช่นกันนะคะ การกระทำการพิสูจน์ตัวเองสำคัญมากๆสำหรับคุณ เพื่อที่จะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอาจจะกลับเข้ามาในช่วงเวลาที่ คุณก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้มากนักนะคะ หรือคุณมีตัวเลือกอื่นๆ มีคนใหม่ๆเข้ามา แล้วด้วยก็ได้นะสำหรับบางท่านบางคนนะคะ ขอดูว่าไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ ขอดูคำแนะนำจากไพ่นะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณคะ สามไม้ค่ะ Queen of Cups 8ดาบ คนคนนี้ ยังรักคุณนะคะ แล้วก็ไปไหนจากคุณไม่ได้ เขาตัดคุณไม่ขาด ไพ่บอกว่าต่อให้คุณอยากจะปล่อยความสัมพันธ์นี้อ่ะ เหมือนกับมันยังไม่ได้ถึงเวลาที่คุณและเขาจะสิ้นสุดกันด้วยนะ ไพ่บอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้จะฟังเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้น เขาจะเชื่อในความรู้สึกของเขามากขึ้นว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาพร้อมที่จะเสี่ยง เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อความรักครั้งนี้นะคะ ความกลัวต่างๆ ถ้าเขาเคยมีในใจนะคะ ก่อนหน้านี้เหมือนเขาจะปลดปล่อยตัวเองได้ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาอะนะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณรอคนคนนี้อยู่เขาจะกลับมา และความสัมพันธ์เนี้ย สามารถที่จะแบบ ขึ้นไพ่สามไม้อะมีอนาคตร่วมกันได้อะนะ เนี่ยค่ะ ขยายออกมาก็เป็นไพ่10เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การมาของคนคนนี้นะคะ มีโอกาสที่คุณและเขาจะได้สมหวังกันได้ลงเอยกันนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป relationship ของเราในวันนี้นะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ ยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ